เอาใครต่ออ่ะปัง
หอม
อืม
หอม
อะไรนะ
เสียงอะไรวะ
เออ
ตึงตึงตึงอะไรก็จะอยาก
ดูยังขำตัวเองเลยนะบอกนะ reflect ค่ะ
ดีใจที่มีคนขอเราเป็นเพื่อน
ลองออกมาแล้วครูเจ มีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับปั๋มมั่ง
อยู่
ปังทำทุกอย่างได้ดีอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นจริงๆมั่นใจในตัวเองเวลาแบบอยากทำอะไรก็ทำไปเลย
สุดยอดครับยินดีด้วย สู้ต่อครับผม
ท่านมา
ก็อย่าน้อยเลยก็อย่าดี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 ทุกอย่างแค่แบบคอมเมนต์อะไรเงี้ยอย่าไปเครียดเลยแค่คอมเมนต์ นั่นแหละมีอะไรก็บอกได้
คิดว่า จะเป็นกำลังใจให้ฝั่งนะแล้วก็ฝั่งต้องรู้ตัวว่าทุกคน เป็นกำลังใจให้ฝั่ง
ปั๋ม เข้ามาเนี่ยจะพัดจะผูหรือปั๋ม คิดว่าแบบ ยากไหมยากไหมที่กว่าจะเข้ามาที่บ้านเนี่ย สำหรับปั๋มคิดว่ามันเป็นแบบความท้าทายไหมหรือสบายสบายง่าย
เฉย
ๆง่ายไหม เฉยๆนี่คือง่ายป่ะ
ง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายแต่ว่าคือหนูก็ไม่รู้สึกอะไรคือหนูแบบคือไม่คิดว่าจะได้เข้ามา แต่ก็แบบก็ได้ก็ดีแต่แบบว่าแต่ก็เฉยๆไม่ได้แบบ
ณตอนนี้ก็ยังเฉยๆอยู่ ว่าอะไรที่จะผลักเป็นแรงผลักดันเราเพราะว่า คุณเจก็มีความรู้สึกว่าเราก็เป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วคือทุกคนก็นั่งอ่ะแต่ อะไรที่จะทำให้เรา ส่งแรงเราไปได้อ่ะ
คือแค่นี้หนูก็พอใจแล้วอะคือหนูได้เป็นศิลปินได้เป็นนักร้องอย่างที่หนูอยากเป็นหนูก็พอแล้วคือหนูไม่ได้หวังถึงแบบหนูต้องได้วิสดอมได้รถได้อะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้หวังว่าจะติด5 คนสุดท้ายแค่หนูออกวีคนี้ออกวีคไหนหนูก็ได้
ทุกครั้งทำเต็มที่ไหม
ก็เต็มที่ที่สุด
โอเคค่ะอ่ะคนอื่นตาใคร
อะไรที่ดี
เหลือบอสเหลือพี่น้ำแข็งเหลือปอ
reflect ค่ะ
A J A
เก่งจะตายจริงๆบอสเท่านี้
เด็กผมเป็นสังกัด5 ปีแล้วครับ ต้องเจริญรุ่งเรืองต้องมาให้ได้แล้วโคตรเท่
จริงค่ะหนูก็บอกมาก
ว่าถ้าผมเป็นเด็กดีครับ
ทุกคนออกมา
ถ้ามึงเป็นเด็กซื่อที่น่ารัก
เขาเป็นคนยังไง
ไม่มั่นใจปฏิเสธตัวเอง
ใช่
มีฟอร์มไหมมีฟอร์มไหม
ไม่มี เป็นคนที่เป็นอะไรงง
เก่งไหม
เก่ง
ค่ะ
เป็นได้
เขารู้ตัวไหมเนี่ย
เขาไม่รู้ว่าเขาเก่ง
รู้ตัวไหม
ฮะ
รู้แต่ไม่ค่อยกล้ายอมรับหรือ ไม่รู้เรื่องไม่เก่งคิดว่าไง
ก็เฉยๆอะครับ ไม่รู้
ไม่มั่นใจ
เขาเป็นคนงงๆ เดี๋ยวพูดตอนท้ายแล้วจะอยากเปลี่ยนไหม
ครับ
อยากเป็นคนไม่งงเป็นคนไม่เฉยไหม
อันนี้ก็กำลังพยายามเปลี่ยนอยู่ครับ
ไปแล้วอะไรที่มันทำให้เราเปลี่ยนไปได้แล้วบ้าง
พูด ครับ
ฮะ
ไม่เกี่ยวแล้วอันเนี้ย
พูดให้มันรู้เรื่อง
พูดให้มันรู้เรื่อง
แล้วก็ให้มัน
อ่ะลองต่อไปค่ะ สุดท้ายยัง
น้ำแข็ง
อ่า
อาเจน
อ่ะ นี่
อะไรนะคะ
เขียได้เลย
เป็น Mister Popular เหรอ
จ้าจ้า
เจ๊รักหนูนะ
น้อง เยอะพอกันแหละไม่ต้องมากี้เขาคนนึง
ทุกคนถอยมาค่ะ
แข็ง
ด้านดีของ น้ำแข็งคืออะไรอ่ะ
คนเฮฮา
ชิลยังไงก็ได้
แต่เป็นข้อเสียนิดไหม
ด้าน negative อ่ะไม่ดีอ่ะ
ตดบ่อยชอบตดอันหน้า ตรงนี้ไม่เจอชอบตดอันหน้าหนูเลยค่ะ
มีอะไรที่น้ำแข็งคุณเปลี่ยนไหม
ยึด
ท่ายืน
ยึดในตัวเองเยอะอะเยอะ
คิดเรื่องตัวเองเยอะ
ตัวเองเยอะตัวเองแบบตัวเอง เยอะ
กลัวจิ้งจกครับ
เฮ้ยกลัวจิ้งจก
คิดเรื่องตัวเองเยอะจริงเหรอ
ไม่ถึงยังไงครับพี่
แบบ สมมติทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาตัวเองไว้ก่อนหมายถึงว่าอย่างร้องเพลงใช่ปะก็จะไม่สนใจสไตล์ใดๆก็คือจะเอาตัวเองไว้ก่อนตัวเองเป็นหลักไว้ก่อน
คือเขา
มั่นใจในสไตล์
มั่นใจในสไตล์
แบบ ยึดมั่นกับสิ่งที่ตัวเองเป็นตัวเป็นของตัวเองว่างั้น
คือมันไม่ได้มั่นใจมันไปไหนไม่ได้
ทำไมคิดถึงว่าทำไมคิดว่าเราไปไหนไม่ได้
ก็คือ limit ตัวเองมันมีแค่ รู้ว่าครับว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามต้องเรียนรู้ต่อไปอะไรถ้าเรื่องร้องมัน เรื่องเต้นก็
อ่ะ
สบายดี
ต่อไปใครคะ
พอไปข้างนอก
พี่น้องขอ
หมดต่อไปโอเค อ่ะงั้นนั่งก่อน